สวัสดีครับสบายสบายสไตล์ตาพงษ์ครับวันนี้ผมพาเพื่อนๆนะครับมาชมวิวของวัดเขาหน่อนะครับ วิววัดเขาหน่อจะมีความสวยงามขนาดไหนเดี๋ยวเราไปชมกันครับอย่าลืมกด ถูกใจกดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยครับ เดี๋ยวเราไปชมวิวกันครับผมไป ด้านหลังก็จะเป็นนะฮะเขาหน่อสวยงามเดี๋ยวผมพาเพื่อนๆนะครับไปดูจุด ชมวิวนะครับผม
จุดนี้ครับสำหรับว่านอนเล่นนะฮะ จะเป็นตะข่ายนะครับแต่ลงไปก็ดูหน่อยนะฮะว่า ชำรุดหรือเปล่านะครับ ช่วงเย็นน่าจะสวยงามครับ ก็จะเปิดไฟนะครับอันนี้เรามาช่วงเช้า ครับก็ให้ดูบรรยากาศนะครับบรรยากาศบรรยากาศ ค่อนข้างจะสวยงาม จุดนี้จะเป็นจุดที่ก่อนที่จะเข้าไปในตัววัดเขาหน่อนะครับ อยู่ด้านหน้าครับ นี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งฝั่งครับฝั่งตรงตรงข้ามครับฝั่งตรงข้ามนะข้างหลังนี้ต้องเป็นทุ่งนา อ่าตรงนู้นก็จะเป็นร้านอาหารครับตอนเย็นน่าจะ มี อ่าตอนเย็นน่าจะ ร้านอาหารน่าจะเปิดครับ ร้านกาแฟนะน่าจะเป็นร้านกาแฟเดี๋ยวดูก่อนนะครับ ครับจุดตรงนี้ก็เป็นห้องน้ำสำหรับเอาไว้บริการนักท่องเที่ยวก็มีห้องน้ำสำหรับ ผู้พิการแล้วก็ผู้เฒ่าผู้แก่ด้วยนะครับ
เราไปเดินชมนะครับบรรยากาศ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนอ่าเขาเรียกว่าสกายวอล์ก นะครับสกายวอล์กเดินเที่ยว อันนั้นก็จะมีที่สามารถถ้าไปนอนเล่นบนนั้นแต่ก็ชำรุดแล้วครับก็ระวังกันหน่อยนะครับผม ก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่ น่ามาแวะถ่ายรูปนะครับผม อันนี้ก็จะมีครับ เป็นโลโก้เขียนว่าเขาหน่อนะครับเขาหน่อ เขาหน่อ อำเภอเขาแก้วนะครับ หรือว่าเขาแก้ว สวยงามครับสวยงาม ใครที่แวะผ่านไปผ่านมาครับสายนครสวรรค์ นะครับใครที่แวะผ่านไปผ่านมา นครสวรรค์นะครับ กำแพงเพชรครับสามารถที่จะ แวะเข้ามาถ่ายรูป ช่วงเย็นๆน่าจะสวยนะครับสวยมากเขาบอกว่าช่วงเย็นจะสวยมากๆนะครับ บรรยากาศครับวิวค่อนข้างจะสวยนะครับ
ครับนี่ก็เป็นวิวที่ค่อนข้างจะสวยงามนะครับตอนนี้ มีนาอยู่ก็จะค่อนข้างสวยมากเลยครับ เราก็เดินนะครับเดินดูบรรยากาศ ก็แบบสบายๆนะครับ ครับฉากหลังค่อนข้างจะสวยนะครับข้างหลังก็จะเป็นเขาหน่อนะครับถ้ายังไงครับเพื่อนๆนะครับอย่าลืม มาแวะมาเที่ยวได้ครับ บรรยากาศดีมากครับก็ขออนุญาตจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับ ก็อย่าลืมนะฮะ กดติดตามนะครับกดแชร์นะครับกดกริ่งแจ้งเตือนและก็กดถูกใจนะครับ ครับก็ขออนุญาตจบคลิปนี้เพียงเท่านี้ครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ที่ไหน อะไรนะครับก็ช่วยติดตามด้วยนะครับแบบสบายๆสไตล์ตาพงครับวันนี้ต้องขออนุญาตจบคลิปนี้เพียงเท่านี้ครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ